แบงค์ไม่ต้องรีบเลยลูกช้าๆยืดตัวให้สุดๆไม่ต้องรีบลูก รู้ว่าเหนื่อยใจเย็น การยืดตัวหน่อยลูก อย่าวิ่งท่านั้น ไป ยังอีกรอบนึง การยืดตัวขึ้นดิอย่างงอเข่าอย่างงอเข่ามากเลยกัน โชคไปช้าๆดีมากอย่าทำอย่าเล่นอย่าเล่น